สวัสดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงบ่าย 5 โมงกว่าๆ ครับนะครับ แล้วก็พี่น้องเพิ่นได้กักน้ำครับ กักน้ำเข้านาครับ มาเบิ่งปลาครับ ปลาหลายแฮงพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ปลากระดีครับ ขึ้นเป็นฝูงเป็นฝูงเลยพี่น้อง นี่ครับ ปลากระดีครับ ปลากระดีขึ้นเป็นฝูงเลยพี่น้อง เห็นบ่ ฝั่งทางนี้ก็บ่หลายครับน้ำ เพราะว่าเพิ่นกักไว้ นี่ครับ ปิดฝากันน้ำไว้พี่น้อง นี่ครับ ที่ผู้ข้ามาถ่ายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ เพิ่นก็ได้ มื้อนี้เพิ่นก็เอาน้ำขึ้นอีกพี่น้องนี่ครับ เพิ่นเอาผ้ายางกันกะ น้ำก็เป็นพักอยู่ครับนี่ เพื่อส่งน้ำขึ้นไปไฮ่ไปนาพี่น้อง บ่ได้ลงมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเด้อ อีภาพมาเมืองเขาครับ นี่ครับ เขานาปังพี่น้อง มันก็สามแน่บ่สามแน่ไปแล้วครับ เขางามแตกกอแล้วพี่น้องมึงดู ตอนนี้ก็เพียงหัวเข่าแล้วครับ
ไปยังมาบรรยากาศทุ่งนาสิ
เออ บ่ได้มาลงมาหลายมื้อแล้ว
เอาบรรยากาศ
ครับ ทางเขื่อนพุ้นก็ฝนตกเด้อ ทางเขื่อนพุ้นนะครับ อยู่ทางเขื่อนอุบลรัตน์ก็ฝนตกเลยพี่น้อง แล้วช่วงนี้ก็อากาศร้อนอยู่ครับ ก็ฝนตกเป็นบางหม่องพี่น้อง เป็นบางมื้อนี่ ที่แนมเห็นมืดตึบอยู่นี่ครับ คือฝนตกทางเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้อง นี่ครับ บริเวณข้างทางย่างกะ มันจะมีหนูมีหยังกินเพิ่นก็มาสามครับ ซุมนั่นก็หนาตึบพี่น้อง ขึ้นเพียงหัวเข่าเลยครับ บ่ได้มาสี่ห้ามื้อครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อครับเด้อ เออ เอานาปังครับ งามเด้อพี่น้อง แตกกอจอดกันเบิดแล้วครับ ไอ้ที่ห่างๆ นี่เพิ่นสามนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ทั้งกลางๆ ก็แตกกอกันหมดแล้วครับ ทางนี้น้ำก็นิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น้ำนิ่ง เพราะว่าเพิ่นกักน้ำแล้วครับนี่ กักน้ำหม่องนี้แล้วก็บ่ให้น้ำลงมาหลาย มันก็สิกักขึ้นไปนาเพิ่นทางพุ้นครับ ปลาก็หลายเด้อพี่น้อง ปลาค่อ ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาดุก ขาวสร้อย ขาวมน ขาวนา มีหมดครับ แต่มาหาก็พอได้กินอยู่ครับ มึงดูครับพี่น้อง ข้าวนาปรังฝั่งไทยเฮาครับ นี่ข้าวพ่อใหญ่ดวนครับ เพิ่นก็หว่านปุ๋ยไปเทื่อนึงแล้ว ข้าวนาปรังนี่เฮาหว่านปุ๋ยสามรอบเลยพี่น้อง ก็สิหว่านอีก กลางเดือนได้มีนาก็หว่านอีกรอบนึง ก็กลางเดือนเมษาก็อีกรอบนึงก็เป็นรอบสุดท้ายครับ ใส่หลายหลายๆ ครับ ปุ๋ย ได้หน่อยได้หน่อย เพราะว่าข้าวมันก็งามหน่อยครับ ใส่ปุ๋ยหลายหลายๆ ครับ พาพี่พาน้องมาลงมาท่งมาท่าเด้อพี่น้องเด้อ อากาศร้อนกลางเว็น กลางเว็นอากาศร้อนแฮงครับ บ่ได้ไปไสมาไสเลย อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านเย็นกว่าอยู่ข้างนอกครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ นี่น้ำคลองเฮาครับ น้ำก็บ่อึด ผู้อยู่ใกล้คลองก็ได้เฮ็ด ผู้บ่อยู่ใกล้ก็บ่ได้เฮ็ดครับ คลองนี่ก็กว้างเลยพี่น้อง กว้าง 8 เมตรเด้พี่น้องนี่ บางหม่องก็ท่วมหัวเด้อครับเด้อ ลูกพี่น้อง ปลา ปลาขึ้นบักใหญ่เลยครับ มาหากินก็พอได้กินอยู่เด้อครับเด้อ ปลาก็หลาย ปลาช่อน ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาใน ขาวสร้อย ขาวนา ขาวมน มีหมดครับ ลงมาชมข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวพ่อใหญ่ดวนครับ เพิ่นสามแล้วเนี่ย ลอกคันแทนี่ หลังจากดันน้ำเข้ากันก็เริ่มหว่านปุ๋ยหว่านหยังกัน ข้าวก็เริ่มงามแล้วพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็ของพ่อใหญ่ยงนะครับ นี่บ่มีน้ำครับ เพิ่นบ่ได้สูบน้ำเข้า เพราะว่าเฮาต้องเอาน้ำสูบน้ำเข้าเด้ครับ เพราะว่าน้ำทางเทิงทางปู๊นสูงๆ ทางมืดๆ เพิ่นบ่ได้ลงมา เพราะว่าเฮาปิดซ่อมคลองพี่น้อง เพิ่นก็จะได้สูบจากคลองนี่ขึ้นมาใส่พี่น้อง ติดคลองสูบก็บ่หลายมื้อหรอก สูบแป๊บเดียวมันก็ได้น้ำแล้วครับ งามบ่พี่น้อง ข้าวนาปัง เบิ่งดูครับ ถืกปุ๋ยแล้วครับ แลเอ็นเอ็นเลย อากาศ 5 โมงกว่าๆ หา 6 โมงเนาะพี่น้องเด้อ ลงมาท่งมาท่าครับ บ่ได้มาหลายมื้อเด้อพี่น้อง อากาศมันร้อน สองมื้อนี้อากาศร้อนแฮงครับ พุ้นครับ ฝนตกอยู่เขื่อน ฝนตกอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ แต่คลองแห้งเฮานี่น้ำหลายอยู่เด้อพี่น้อง น้ำหลายตลอด หน้าฝนก็สิหลายกว่านี้พี่น้อง หน้าฝนก็สิล้นเลย นี่ครับ คลองนี่หน้าฝนก็สิน้ำล้นก็สิท่วมหัวครับ ตอนนี้บางหม่องก็ท่วมหัวก็มี นี่เด้อพี่น้องเด้อ ทางลงไปนาเพิ่นก็เอาหินลูกรังมาเทเลยครับ หน้าฝนก็บ่หล่ม บ่มีบวกมีหล่มเพราะครับ เพิ่นเหยียบ เอามาเหยียบแล้วก็รถเกรดครับ ไปฮอดไฮ่ฮอดนาฮอดนาทุกเจ้าเลยครับ ทางนี้ ทางนี้ก็จะไปหารถไปทางบ้าน ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปไส ลงมาท่งมาท่ามาเบิ่งข้าวเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวนาปังฝั่งไทยเฮาครับ นี่ครับ ข้าวเดือนกว่าเด้อพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็เพียงหัวเข่าแหละครับ ข้าวเดือนกว่าครับ เฮ็ดง่ายครับ หว่านแล้วเฮาก็อาทิตย์หนึ่งเฮาก็คุมหญ้าพี่น้อง 25 วันนี่เฮาก็หว่านปุ๋ย นี่ก็หว่านปุ๋ยไปรอบหนึ่งนะครับ ก็สิประมาณกลางเดือนมีนาเนี่ยก็สิหว่านอีกรอบหนึ่งครับ ก็กลางเดือนเมษาก็สิหว่านอีกรอบหนึ่งครับ คือรอบสุดท้ายกลางเดือนเมษาครับ บางเจ้าก็เกี่ยวสิ้นเดือนเมษา บางเจ้าก็เกี่ยวต้นเดือนพฤษภาครับ อากาศร้อนบ่ได้ไปไสมาไสเลยครับเด้อ ป้าลุง พี่น้องเอฟซี ป้าลุง น้องนุ่ง ลูกหลาน ท่านใดก็มารับชมรับเบิ่งอยู่กะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ พามาลงท่งลงท่า ลงท่งลงท่าครับ นี่ครับ ข้าวนาปังฝั่งไทยพี่น้อง ตอนนี้ได้เดือนหนึ่งแล้วเด้อครับเด้อ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ก็มีความสุขอยู่พี่น้อง ยามเช้ามาก็มาเบิ่งน้ำเบิ่งใน ลกหญ้าลกยุงออกแล้วก็เอาน้ำเข้า พอสวยมาหิวข้าวก็ไปกินข้าวงายอยู่บ้าน กินเสร็จก็ตอนเที่ยงตอนหยังอยากลงมาก็มาครับ เพราะว่ามันมาง่ายครับ ขี่รถจักรมาเลยครับ นี่ถนนพี่น้อง ถนนเป็นฮอดไฮ่ฮอดนาหมดทุกเจ้าเลยครับ นี่ไปลงกลางทุ่งไปพุ้นครับ ถนนนี่สะดวกสบายครับ ไปมาสะดวก บ่ว่าหน้าฝนหน้าแล้ง คลิปนี้บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งทุ่งเบิ่งท่า เบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ ไปแล้วครับ
ถ่ายทำหนังแก มีปลาตัวใหญ่ๆ นะเด้อ
ปลาก็หลายหลายได้พี่น้อง ดูพี่น้อง ปลากระดีครับ เป็นฝูงเป็นฝูงเลยครับ ปลากระดี ปลาหมอ ปลาตะเพียน ปลานิลก็มีครับ แนมเห็นอยู่ครับ พู้นครับ ปลานิล พู้น พู้นครับ ปลานิล เป็นฝูงอยู่ครับ ปลากระดี เห็นบ่พี่น้องนะ พี่น้อง น้ำมาปลาก็มาคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยังจักโตเลย
น้ำมันหลายเด้ พอร้อยหั่นน่ะ สามสี่ตัวมื้อนั้น นี่ละหม่องเลาะกับกระสอบนี่ กลางเว็นเนาะวะ มันนั่นเป็นหลุมเป็นบ่อเด้ น้ำเข้าบ่ล่ะ
น้ำมันเชิงขุนของผมมันมีอยู่ มันอันนั้นแล้ว ไอ้น้ำเขาสูบมันล้นมาแต่พุ่น ล้นกระแทกมาเลย เมื่อวานปลา
นี่ครับ ชีวิตบ้านนอกครับ หลานครับมาเอาแหมาตึกปลา ปลามันก็มีอยู่นำฝั่ง ขึ้นอยู่ น้ำมันหลายพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเด้อครับเด้อ ฝนนี่ตกอยู่เขื่อนนี่เนาะ ฝนตกอยู่ทางเขื่อนนี่นี่ ที่เป็นบ้านๆ พี่น้อง มื้อนี้ต้องฮ้อนดีๆ ตัวมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงแล้วพี่น้องเด้อ ครับ ทางนี้เขาลองน้ำเขาอยู่ครับ เอาน้ำเขานาปางครับ ทางพุ้นก็เป็นโนนบ้านนะครับเด้อ โนนไฮ่โนนบ้านที่แนมเห็นเป็นป่าอยู่พุ้นครับ เอายางหลายรอบมันตื่นมันลงไปแล้วปลา
มันก็ว่าไปจับปลาขึ้นปลามา
ปลาหลายอยู่ ขึ้นบึบบับบึบบับอยู่ปลา ที่น้ำคลองนี่ก็หลายนี่